สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ ชาวพฤษภอาจจะต้องเปิดตัวเปิดใจ ปล่อยพลังนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าภาวะรอบข้างอาจจะนิ่งหรือว่าสงบนะคะ การทำงานก็ถือว่าไม่หวือหวานะคะ บางคนอาจจะมีการหยุดปิดเลิกกิจการนะคะ หรือว่ามีเหตุให้ต้องพักงาน หรือว่าเกี่ยวกับ ใครที่ทำงานประจำอยู่อาจจะมีเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่พูดจากันไม่ค่อยเข้าใจสื่อสารกันลำบากนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าชาวพฤษภอาจจะต้องทำงานโซโล่ฉายเดี่ยวนะคะ หรือบางรายอาจจะเกี่ยวกับกำลังมองหางานใหม่นะคะ เป็นช่วงที่หยุดพักจิตพักใจก่อน หรือว่ารอดูสถานการณ์รอบข้างก่อนนะคะเรื่องของการเงินนะคะ ยังไม่เหมาะกับการลงทุนใดๆในช่วงนี้นะคะ ต้องปล่อยเวลาให้ผ่านไปนะคะ เรื่องของการหาเงินเป็นรายรับเข้าก็เช่นกัน อาจจะมีเหตุให้หยุดชะงัก หรือว่าต้องพิจารณาทบทวนใหม่นะคะ ทำให้รายรับค่อนข้างนิ่ง หรือว่าไม่ได้เพิ่มหวือหวามากนักนะคะ ก็ต้องควบคุมเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่มขึ้นตามมาด้วยเรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่ป่วยอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้พักฟื้น บางคนอาจจะมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลนะคะ หรือว่าดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพ พักจิตพักใจในช่วงนี้ บางรายนะคะ ต้องระวังเรื่องยกของหนัก อาจจะปวดหลังปวดเอวได้ง่ายนะคะ ช่วงล่างลงไปอาจจะ ทำให้เกิดปัญหาได้ง่ายนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่เด่นที่จะเริ่มต้นความรักนะคะ ถ้ามีรักที่เพิ่งจบลงก็เรียกว่าเป็นช่วงที่พักฟื้น ดูแลจิตใจแล้วก็ร่างกายตัวเองให้ดีก่อนนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องของความนิ่งนะคะ มีความห่างกัน แต่ก็เป็นห่วงกันอยู่นะคะ ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ สัปดาห์นี้ชาวพฤษภอาจจะต้องหาเวลานะคะ ใช้โซเชียลใช้โลกออนไลน์ในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนฝูงหรือว่าคนรักในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ